ประเทศไทยเราเนี่ยบ้านเราอะไม่ได้ มีแค่สถานที่สวยๆอย่างเดียวไม่ได้มีแค่อาหารที่อร่อยที่ให้นึกถึงได้อย่างเดียว แต่มันมีความรู้สึกที่อบอุ่น happy ทุกครั้งที่ได้มาที่ประเทศไทยมันทำให้การท่องเที่ยวมันมีความหมายขึ้นมามากกว่าเดิมอะค่ะหนูเป็นคนไทยคนหนึ่งแล้วพอได้ รับโอกาสนี้ให้มาเป็นAmazing Thailand Ambassador รู้สึกดีใจขอบคุณแล้วก็เป็นเกียรติ ค่ะ
คือตอนนี้จริงๆพี่ตื่นเต้นกว่าเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
มีแฟนคลับน้องอะเอาลาบูบูเข้ามาเยอะมาก
ว้าย
และเห็นไหมแล้วพี่ก็บอกทีมเห็นไงพี่ก็บอกทีมงานว่าทีมงานขาเอาไปซ่อนก่อนกลัวน้องวิ่งลงจากเวทีไปเอาลาบูบูนะคะอ่ะ
ไหน
คำถามต่อไปอันเนี้ยสำหรับน้องลิซ่าคือเรารู้ว่าน้องลิซ่าเป็นคนที่เหมือนแบบเลือกรับงานมากอ่ะพูดตรงๆอ่ะนะคะทำไมน้องถึงตอบตกลงอ่ะที่มาเป็น Amazing Thailand Ambassador
อาจจะด้วยความที่หนูเป็นคนไทยคนหนึ่งแล้วพอได้ รับโอกาสนี้ให้มาเป็นAmazing Thailand Ambassador รู้สึกดีใจขอบคุณแล้วก็เป็นเกียรติ มากๆเลยค่ะก็เลยอยากจะ ใช้โอกาสนี้ในการนำเสนอ Amazing Thailand ในมุมมองใหม่ๆร่วมกับททท. <laughs> เพื่อที่จะได้สนับสนุน <laughs> ในการท่องเที่ยวประเทศไทยให้มันไปไกลยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ซึ่งปีนี้มีอะไรให้เราแบบว่านะคะสมมติกับคำตอบของน้องหน่อยนะจริงๆปีนี้น่าจะมีแบบว่ากิจกรรมที่น่าตื่นเต้นมากมายเนาะกับน้องลิซ่าน้องมีพี่มีเรื่องจะขอจริงๆคำถามเลยหลายอันแต่ว่าพี่ขอใช้สิทธิ์ในการพูดค่ะได้ไหมคะ
ได้ค่ะอ๋อ
น้องอนุญาตพี่ไหม
Of course.
เพราะว่าในสคริปต์อะให้พี่พูดครับตลอดเลยจริงๆทุกคน
<laughs>
ทางจริงๆทุกคนทีมงานบอกว่าลูกกับต้องพูดครับวันนี้น้องน้องอนุญาตพี่ไหมคะพี่พูดค่ะได้ไหมคะ
Of course.
Thank you. Oh my God.
You're welcome. Please.
Such a huge relief. เอาล่ะก่อนที่น้องจะตอบคำถามนี้จริงๆอันเนี้ยเป็นคำถามที่พี่ได้มาจากลิลลี่จำนวนมาก
นี่
น้องแค่ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ เพราะว่าปีนี้เนี่ยเรามาแบบ
อ่า
feel all the feelings แล้วน้องต้องการเสนอการท่องเที่ยวไทยในแบบใหม่จริงๆนะ
อืม
ถ้าห้าสาว Alter Ego มาเที่ยวไทย เขาจะทำกิจกรรมเหล่านี้ใช่หรือไม่ใช่ แค่ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ เอาแค่นี้เลยนะ
อ๋อโอเค
แล้วเดี๋ยวน้องตอบคำถามที่
ได้ได้ค่ะ ได้ค่ะ
พี่ให้นะคะ Roxy ค่ะ ถ้าเป็น Roxy มาเที่ยวไทย Roxy อาจจะไปเดิน เยาวราชค่ะ แล้วก็พูดว่าโปรดมาเที่ยวที่ประเทศของฉัน ใช่หรือไม่ใช่
ใช่
<laughs> อ่ะ
ก็ได้นะคะใช่ใช่
ถ้าเป็นซันนี่
ค่ะ
ซันนี่ก็อาจจะแบบไปเที่ยวตามแบบว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นพวกทะเลหรือไม่ก็ไปอยู่ตาม บาร์ลับในกทม
อือหือ
ใช่หรือไม่ใช่
ซันนี่หรือเปล่าคะ
ซันนี่ค่ะ
อ่า อ่า
I can be wrong, just yes or no.
Yes.
Okay, perhaps or perhaps.
Yeah.
Okay, now กิกี้ค่ะ
Kiki.
กิ
Yeah.
กี้อาจจะทำสะพานโค้งอยู่สักที่หนึ่งใน <laughs> เป็นไปได้ไหม
Whoa. Kiki.
ในสถานที่ที่แบบว่าในจาก New Woman กิกี้นี่ใช่ไหมจาก New Woman ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะที่มีท่าอย่างนั้นเขาอาจจะไป
เขาอาจจะไม่ crazy ขนาดนั้น
โอเค
แต่ว่า maybe
May so perhaps
ใช่ perhaps
okay Speedy อาจจะนั่งรถตุกๆไปเรื่อยๆ
อู้ จะออกมาราคาเท่าไหร่
เออ
ไม่รู้เออแต่ว่าใช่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 
โอเคส่วนวิกซี่
Big C ค่ะ
อาจจะต่อราคากับแม่ค้าอยู่ แล้ว fierce เลย
โดยแบบ fierce
อ่ะเป็นไปได้
อันนั้น for sure
โอเค
for sure Big C will do that
อ่ะคราวนี้ถ้ากลับมาที่น้องลิซ่าบ้างตัวน้องเองล่ะน้องคิดว่าน้องจะเสนอการท่องเที่ยวในมุมมองใหม่ออกมายังไง
ค่ะ เสนอการท่องเที่ยวในมุมมองใหม่เหรอคะ
นี่เราได้แรงบันดาลใจไปจาก5สาว Alter Ego ไปแล้วเป็นน้องลิซ่า
มุมมองของหนู คือหนูมีความรู้สึกว่า ประเทศไทยเราเนี่ยบ้านเราอะไม่ได้ มีแค่สถานที่สวยๆอย่างเดียวไม่ได้มีแค่อาหารที่อร่อยที่ให้นึกถึงได้อย่างเดียวแต่มันมีความรู้สึกที่มีรู้สึก อบอุ่น happy ทุกครั้งที่ได้มาที่ประเทศไทยแล้วหนูรู้สึกว่า อันนั้นแหละมันเป็นสิ่งที่ touch ของคนที่มาเที่ยวที่ประเทศไทย แล้วมันทำให้การท่องเที่ยวมันมีความหมายขึ้นมามากกว่าเดิมอะค่ะ ด้วยความที่คนไทยเป็นคนกันเอง <laughs> แล้วรอยยิ้มของคนไทยมันเป็นอะไรที่ตรึงใจมากๆ
เนี่ยแหละค่ะคือเสน่ห์จริงๆ นี่คือเสน่ห์ของความเป็นไทย Thainess จริงๆค่ะ
เมื่อกี้จากใน TVC ค่ะท่านขา มีสถานที่ ท่องเที่ยวมากมายแต่ทีมงานกระซิบมาว่าจริงๆแล้วมันมีสถานที่ท่องเที่ยวแบบหนึ่งที่ที่ถ้า ไม่ได้อยู่ใน TVC แต่น้องลิซ่าเนี่ยอาจจะอยากแนะนำให้คนไปลองเที่ยวดู หนึ่งที่
ที่ไม่ได้อยู่ใน
ที่ไม่ได้อยู่ใน TVC อ่า
บ้านเกิดหนูก็ได้ค่ะบุรีรัมย์
อ่าโอ่เค
ใช บุรีรัมย์ลูกชิ้นยืนกินอร่อยมาก อร่อยมากๆเอ้ยพูดแล้วหนูก็อยากกิน
<laughs> เดี๋ยวอันเนี้ย
<laughs> ใช่
นี่มีไหมคะเนี่ยลูกชิ้นยืน
วันนี้ทีมไม่ได้จัดมาวันนี้ไม่มีค่ะ
วันนี้ไม่มีเลยเหรอคะ ไม่ได้เตรียมไว้
ใช่แต่ว่าเนี่ยเมื่อเราพูดถึงน้องลิซ่าท่านเราต้องพูดถึงลิซ่าเอฟเฟกต์เนาะหรือว่าผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นแน่นอนอ่ะสมมติลูกชิ้นยืนกินอย่างเงี้ยแค่น้องยืนกินลูกชิ้นคนก็ไปยืนกินลูกชิ้นตอนที่น้องพูดถึงไก่ทอดหาดใหญ่ทุกคนก็ไปกินไก่ทอดหาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมตอนนี้จริงๆเพื่อนพี่ไม่มีใครมางานเลยนะคะไปดูดอกบัวอยู่
เสียดาย ไก่ทอดหาดใหญ่ใช่
คือมันมีเอฟเฟกต์1,000,000%เข้าใจปะพี่ไม่มีเพื่อนในงานเลยพี่เหงามากตอนเนี้ยพี่ feel lonely คนเดียวเลยเพราะเพื่อนพี่ดูดอกบัวอยู่ anyway so